อันศีลทานภาวนาอย่าเลยละ อุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์ นิสัยส่งคงไม่นานนิพพานคลันเกษมสันแสนสุขสิ้นทุกภัย คนจะหล่อสวยหล่อสวยจิตใจใช่ใบหน้า คนจะงามงามจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตครับ บุญเป็นที่พึ่งถึงชาติหน้า บุญนำพาเป็นสุขทุกสถานบุญเป็นหลัก ให้ถึงมรรคผลนิพพานบุญบันดาลสารพัดสวัสดีนะครับ สุขโขปุญญัสสะอุตโยการสั่งสมบุญกุศลนำสุขมาให้นะครับ ครับก็ขออนุญาตกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทาง เอฟ ซี ธรรมพิสุทธิ์วงคำเหลา มหามุ้ย Channel นะครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ณ <coughs> กุฏิสามัคคีธรรมอเนกประสงค์ครับวัดราชสำราญเลขที่หนึ่งหกเจ็ด หมู่เจ็ดหมู่สิบตำบลท่าลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกากับอีก สิบเก้านาทีครับเป็นเรื่องงามยามดีที่มาพบกันในไลฟ์สดมหามุ้ย Channel ครับเนาะก็มีสาระธรรมะพร้อมความเบิกบานใจเนาะ เป็นการอัดคลิปตัวเองไลฟ์สดตัวเองเพื่อที่จะได้ลง YouTube มหามุ้ย Channel ใน สามสิบ วันข้างหน้าครับ เนาะก็ท่านที่ตามชมก็ขอบพระคุณด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับเนาะตรงกับวันหยุดพักผ่อนครับตรงกับวันเสาร์ ที่แปดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เนาะวันนี้ก็เป็นวันดีครับก็มาพบกันเนาะขอบพระคุณผู้ตามชมด้วยนะครับ ขึ้นก่อนไว้ว่าอันศีลทานภาวนาอย่าเลยละอุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์นิสัยส่งคงไม่นานนิพพานพลัน เกษมสันแสนสุขสิ้นทุกภัยนะครับ เนาะดังนั้น วันนี้เรามาเข้าวัดฟังธรรมจำศีลกินทานประหารกิเลสฟังเทศน์ฟังธรรมไปนะครับ เขาบอกไว้ว่าวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยยิ่งอวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางนะครับ วัดเป็นบุญญเขตวิเศษสถานเป็นทิพย์วิมานของหมู่ประชา เป็นศูนย์รวมพระพุทธศาสนาเป็นที่มาของคำว่าสวรรค์และนิพพานเอ่ยนะครับ เนาะเข้าวัดฟังธรรมจำศีลกินทานประหารกิเลสครับตามสไตล์นะครับมหามุ้ยเนาะ อ่ะช่วงนี้ก็มาพบกันครับในวันเสาร์เนาะวันสบายๆวันหยุดราชการครับ ผมธรรมาภิสุขกรมารุมหามุ้ยครับ ในนามของผู้ช่วยประชาสัมพันธ์อบตท่าลาดครับในนามของผู้นำอาสาพัฒนาจุดตำบลท่าลาด และในนามของประธานพลเมืองประชาธิปไตยเครือข่ายและสภาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นลูกจ้างของรัฐเป็นผู้นำอชเป็นประธานของภาคนะครับก็ได้ทำหน้าที่พอสมควรครับ ก็ช่วงนี้ก็บรรยากาศหลังจาก ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงนี้พายุ แมคเคนกี้นะครับแคนแมกกี้ก็ผ่านไปครับก็ขอให้ปลอดภัยครับแดดเริ่มออกแล้วนะครับแดดเริ่มออกแล้วก็ขอให้อากาศดีขึ้นครับพายุผ่านไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็กำลังเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวเข่าเนาะเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำครับ เนาะมีแต่เกี่ยวเข่าแล้วน้ำไม่ได้เกี่ยวนะครับกำลังเกี่ยวเข่า หรือว่าเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกข้าวเจ้านะครับข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวสิบห้าก็เกี่ยวไปบางส่วนแล้ว ก็จะมีข้าวใหญ่นะครับ เนาะพอเนี่ยมุยผมแม่ผมเฮ็ดข้าวหน้าประมาณยี่สิบสี่ไร่อยู่นะครับก็จะได้หลายเติบเนาะข้าวปีนี้ครับ อ่ะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้เกษตรกรครับขอให้ข้าวเหนียว หรือว่าข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเปลือกเราราคาเพิ่มขึ้นอีกนะครับให้ชาวไร่ชาวนาได้ลืมตาอ้าปากได้ให้ชาวไร่ชาวนาได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ เงินเต็มเป๋าเข่าเต็มเหล่าเศร้าเป็นหนี้แฮปปี้สุขีสุขังร่ำรวยโชคดีมีชัยนะครับเนาะ เออ อ่ะช่วงนี้มาพบกันครับในสไตล์สบายๆครับ พูดสัพเพเหระพูดธรรมะสาระพร้อมความเบิกบานใจมาจ้าจี้เจ๋ยเจ้ยเจ้าเจรจากันนะครับในไลฟ์สดชุดนี้ครับ เนาะ ก็มีอะไรมากครับธรรมะวิสุทธิ์ของเราลุมหามุ้ยครับเมื่อวานก็ได้มีโอกาส ไป บริจาคโลหิตหรือบริจาคเลือดนะครับถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ บรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ พระแม่เราเนาะพระแม่พันปีหลวงเราก็มีโอกาสได้บริจาคโลหิตครั้งที่หกสิบเก้าแล้วนะครับมหามุ้ยครับ บริจาคโลหิตครั้งที่หกสิบเก้าแล้ว ก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระพันปีหลวงครับขอพระองค์ทรงสถิตบนสวรรคาลัยตลอดนิจนิรันดร์เทินครับ เนาะแล้วก็ก้าวถึงนิพพานนั่นแหละครับถึงที่สุดเนาะ อ่ะช่วงนี้ก็ บรรยากาศไว้ทุกข์ครับก็มีโอกาสใส่เสื้อขาวเสื้อดำนะครับ ไว้ทุกข์แด่พันปีหลวงด้วยนะครับเสื้อไฟนะเสื้อไฟ เออเสื้อไฟอาจจะหล่อไม่หล่อก็แล้วแต่นะครับมหามุ้ยก็ หล่อจิตใจใช่ใบหน้าครับใบหน้าก็จะมีริ้วรอยมีรอยสิวรอยอะไรบ้างช่างมันครับ ส่วนจิตใจต้องเบิกบานแจ่มใสเนาะ เอ่อถึงแม้จะมีปัญหาด้านต่างๆก็สู้ต่อไปครับ เนาะการเงินการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องสู้ต่อไป ส่วนเรื่องดีๆก็ยังมีอยู่ครับเนาะในด้านธรรมะสาระพร้อมความบันเทิงเบิกบานใจเนาะ เรื่องไม่ดีเช่นอบายมุขหกนี่ก็ยังมีบ้างก็ปล่อยวางไปครับ เนาะก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ใช่คนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเราไม่ใช่คนที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ใช่คนที่ จะเป็นคนดีหมามุ้ยก็คนเทาๆนะครับเป็นคนเทาๆเนาะ อ่ะก็ขอบพระคุณที่รับชมสองท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับ อ่ะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ วันพระก็ฝากไว้ว่าละชั่วทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใสเนาะ สัพพปาปัสสะการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปนังการทำจิตของตนให้ผ่องใสขาวรอบบริสุทธิ์ครับ ธรรมเหล่านี้เป็นธรรมสอนของพุทธเจ้าทั้งหลายครับเนาะเว้นความชั่วทุกอย่างสร้างความดีทุกชนิดและทำจิตของตนให้ผ่องใสครับ ความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองครับ บุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกบ่ได้แหกออกมาได้จังคือหน่อไม้ภาคกอ เปรียบเสมือนเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มบ่ได้ไปอิ่มท้องแม่นผู้เพิ่นบ่ได้กินนะครับเนาะ บุญเดิมเสริมส่งให้ได้ดี บุญยิ่งมากยิ่งมีเพลิดพริ้งบุญยิ่งทำยิ่งทวีความสุขแท้แล บุญติดตามไม่ทิ้งเช่นเขาเงาตนนะครับเนาะ ก็มีโอกาสได้ ทำบุญตลอดครับโดยเฉพาะการ ฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะธรรมะสวรรณมัยครับมหามุ้ยเนาะ ก็มีโอกาสได้ฟังเทศน์ฟังธรรมตลอด ธรรมหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโชวัดสวนสันติธรรมนะครับจังหวัดชลบุรีก็ฟังตลอดเนาะหลวงพ่อชาสุภัทโทพระ โพธิญาณเถระก็ฟังตลอดครับ เนาะ ก็มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะ เรียนรู้ไว้ครับเผื่อได้ใช้เนาะ ส่วนใหญ่นะครับผมก็อยู่อบตนะครับเป็นผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ครับ ก็มีโอกาสได้ทำงานเป็นลูกจ้างรัฐเป็นจ้างเหมาบริการนะครับผู้ช่วยประชาสัมพันธ์งานประชาสัมพันธ์ครับ ก็บางอย่างก็ดีบางอย่างก็ ต้องปรับปรุงนะครับดูแลพัฒนาต่อไปครับ เนาะอบต.ท่าลาดนำโดยท่านนายกเฉลิมพลมาลาคำครับนายกอบต.ท่าลาดเพิ่งจัดงานลอยกระทงตำบลท่าลาดไปเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับงานก็ยิ่งใหญ่ครับมีเวทีมีหมอลำ เนาะแล้วก็มีการลอยกระทงประกวดกระทงครับแต่ไม่มีประกวดนางงามนพมาศนะครับไม่มีประกวดนางนพมาศเนาะมีแต่เดินแบบโชว์ผ้าไทยผ้าไหมผ้าของดีท่าลาดนะครับ เนาะแล้วก็ ประกาศผลไปครับ ที่หนึ่งปีนี้ก็เป็นหมู่ห้าบ้านโนนไทรน้อยครับกระทงสวยงามที่สองก็เป็นหมู่เจ็ดราชสำราญบ้านผมนี่แหละนะครับหมู่เจ็ดเนาะหมู่เจ็ดราชสำราญตรงนี้แหละนะครับที่สามก็หมู่สิบสองบ้านโนนเจริญนะครับทางโนนเกษมโนนเจริญเนาะหมู่สิบสองโนนเจริญใครที่สามครับตอนนั้นก็เป็นรางวัลชมเชยอีก เก้ารางวัลนะครับขอรับรางวัลกันไปครับก็เป็นกิจกรรมดีๆครับของท่านนายกเฉลิมพลมาลาคำครับนายกอบต.ท่าลาดเนาะนายกอัจฉริยะหมอลำครับ ท่านก็จัดงานลอยกระทงครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อส่งเสริม อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีดีงามของท้องถิ่นของตำบลเรานะครับ เป็นการรักษาที่สิบสองคลองสิบสี่ในนามสภาวัฒนธรรมตำบลท่าลาดครับจัดในนามของสภาวัฒนธรรมตำบลท่าลาดครับ อบต.เราก็เป็นแม่งานสนับสนุนงบประมาณครับขอบพระคุณท่านนายกขอบพระคุณท่านปลัดอเนกพจมานเมธีด้วยนะครับปลัดอบต.ท่าลาดเนาะ ในนามเลขานุการสภาวัฒนธรรมตำบลท่าลาดครับ แล้วก็งานของอบต.ด้วยเนาะขอบพระคุณทุกท่านทุกภาคส่วนครับจัดสรรที่เก็บงานเตรียมงานนะครับพิธีกรก็เป็น หัวหน้าวินนะนางถอนวรันทองศรีหัวหน้าฝ่ายอำนวยการครับแล้วก็น้องพัชริยาดวงครูทุกการพิธีกรเนาะ ช่วงนี้ก็ไลฟ์สดนะครับก็ยังไม่รับสายนะครับมีสายเข้ามาเนาะ ก็มีโอกาสนะครับได้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลกินทานประหารกิเลสนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีมีความสุขนะครับในวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นี่ก็ ตรงกับ วันที่แปดแล้วนะครับ วันคืนไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครรถเมล์และเรือไฟยังต้องไปตามเวลา หากมองอืดอืดโอเอรอช้าอนิจจาเราช้าไปนะครับเวลาทุกวินาทีมีค่าเวลาทุกนาทีมีค่าเวลาทุกชั่วโมงมีค่าเวลาทุกวันมีค่าเวลาทุกเดือนมีค่าเวลาทุกปีมีค่าครับ ผมก็อยู่มานี่ก็สี่สิบห้าปีแล้วนะครับสี่สิบสี่ย่างเข้าสี่สิบห้าแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรหรอกนะครับก็ยังเป็นคนเทาๆเป็นคนไม่มีเครดิตไม่มีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าก็มีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตนะครับก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีครับในวันเสาร์ที่แปดในวันนี้เนาะเลขแปดเลข infinity ครับเลขรวยเนาะ ก็มาไลฟ์สดเป็นการเคลียร์ mindset เคลียร์ passion เป็นการเคลียร์ knowledge เป็นการเคลียร์ attitude เป็นการเคลียร์ skill เป็นการเคลียร์ habit นะครับ behavior ability efficiency ด้วยนะครับเป็นการเคลียร์ทุกอย่างออกจากใจเนาะให้สะอาดสะอ้างว่างวางนะครับสะอาดสะอ้างวางว่าง เนาะให้สลัดสละปล่อยวางว่างไม่ผูกพันครับ อดีตที่ผ่านมาเคยทำกรรมอะไรไว้ก็ขออโหสิกรรมด้วยครับปานาทินนากาเมมุสาสุรานะครับหรือแม้แต่อภัมมจริยาก็ขออโหสิกรรมด้วยนะครับ อโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรขออโหสิกรรมต่อพ่อแม่ขออโหสิกรรมต่อพี่น้อง ขออโหสิกรรมต่อเพื่อนร่วมงานขออโหสิกรรมต่อทุกท่านครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ โดยเฉพาะวัดราชบัลแห่งนี้ครับมีเจ้าอาวาสก็คือหลวงพ่อ พระครูประภากรบุญยเขตเจ้าตำบลท่าวัดราชสำราญครับท่านก็เมตตาเนาะดูแลลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างดีครับตอนนี้ท่านกำลังฉันพระทหารเพลนะครับก็มีแม่ออกเนาะพุทธศาสนิกชนครับแม่ออกพ่อออกชาวคุ้มวัดราชสำราญ มาถวายพระเพลนะครับ จังหันจังเพลเนาะไม่ได้ขาดตักบาตรไม่ได้พ่องครับวัดราชสำราญเราเนาะ ก็ขอบพระคุณโมทนาบุญกับแม่ออกพ่อออกที่มาถวายพระทหารเพลด้วยนะครับในวันนี้ครับวันเสาร์ที่แปด พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เนาะอ่ะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มาพูดสัพเพระพูดอาจจะไม่หายใจบ้างนะครับแต่ก็หายใจอยู่นะครับพูดอาจจะเร็ว มาเมื่อช่วงนี้งานพิธีกรก็ลดลงนะครับไม่ได้เป็นพิธีกรงานศพไม่ได้เป็นพิธีกรงานต่างๆมากมายครับ ก็คงจะวางวางมือแล้วล่ะนะครับทำมา สิบสาม สิบสี่ ปีแล้ว ก็คงจะวางมือแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับงานก็คือเงินเงินก็คืองาน ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินไม่มีเงินก็ลำบากเนาะอินาทานังทุกขังโลเกครับการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกเนาะ นั้นก็คงไม่เป็นหนี้ครับมีหนี้แล้วก็ค่อยๆใช้ไปครับ ไม่ว่าจะเป็น ท่านที่ตามชมที่เป็นเจ้าหนี้หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวก็มีโอกาสได้ใช้กันนะครับไม่เกินชีวิตนี้หรอกนะครับยังไงต้องใช้เนาะ บุญคุณต้องทดแทนหนี้แค้นต้องชำระนะครับเป็นสโลแกนมหามุ้ยครับ หน้านอกบอกความในหน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถครับ หน้านอกบอกความงามหน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถนะครับ ว่ามีอะไรครับก็มาพบกันครับในสไตล์ไลฟ์สดเนาะ ก็ขอขอบคุณตามชมกว่าทุกท่านด้วยนะครับตามชมครับ เนาะก็ไม่มีอะไรครับ เราเป็น ทรัพยากรหนึ่งในโลกนะครับมีลมหายใจมีไฟอบอุ่นมีดินมีน้ำ ดินน้ำลมไฟครับก็เปรียบเสมือนว่า เป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะเป็นคนหรือว่าคนคอคนหัวแตกนะครับมีเรื่องราวมากมาย เป็นมนุษย์ก็ใจสูงขึ้นมานะครับ ดังนั้นก็ บางอย่างก็ทำผิดไปก็ แก้ไขใหม่นะครับมันก็เป็นอตีตาธรรมาไปแล้วนะครับ ก็กรรมต้องรับนะครับกรรมต้องรับไม่ว่าทำผิดปานาอทินนากาเม มุสาสุราหรือผิดศีลผิดธรรมก็ต้องรับ เพราะว่าไม่มีใครแก้กรรมได้ครับตามสโลแกน ตามศาสนาพุทธไม่มีใครแก้กรรมได้ แต่ที่แน่ๆครับเราต้องสร้าง กรรมขึ้นมาใหม่ก็คือกรรมดีเป็นการชดใช้กรรมเก่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปานาเราก็ไม่ฆ่าสัตว์นะครับต่อไปก็มีเมตตาคุณังและเมตตา อทินนาไม่ลักทรัพย์ก็เคยลักเคยขโมยเคย ผิดศีลผิดธรรมเคย อะไรมาด้าน อทินนาก็ คงจะต้อง เริ่มต้นชีวิตใหม่ครับด้วยการทำบุญไปเนาะ ใช้หนี้เก่าใช้หนี้ใหม่ทิ้งลงเหวฝังดินไว้ นะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ค่อยใช้ไปเนาะหนี้สินครับ ส่วนกาเมก็ผิดลูกผิดเมียผิดสามีผิดอะไรก็ หวังว่าก็เป็นอโหสิกรรมแล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็คือไม่ไม่ทำอีกนะครับ อาจจะมีผิดบ้างเนาะ กาเมก็ห้ามเล่นชู้ ก็แล้วแต่ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือ หมามันก็โสดนะครับก็โสด ก็ยังโสดอยู่ครับไม่ได้เล่นชู้อะไรถึงเคยผิดศีลผิดธรรมกับใครมากับผู้หญิงกับอะไรมาก็ขออโหสิกรรมขอนำเสียซึ่งโทษขอเป็นอโหสิกรรมขออภัยนะครับขอโทษขอโพยกันด้วยนะครับขออโหสิกรรมครับอย่าถือสาโกธานะอย่าจองเวร เคยทินาเคยซื้อหวยเคยอะไร เคยติดหนี้ติดสินใครก็ขออโหสิกรรมด้วยนะครับอย่าถือไปถือว่า ท่านเคยติดหนี้ผมมานะครับผมก็เลยยืมท่านคืนให้คิดไปอย่างนั้นก็ได้หรือไม่คิดก็ได้เนาะก็แล้วแต่ครับแต่มันก็จะเป็นไปนะครับ อ่าเป็นไปตามกรรมเนาะแน่ๆก็คือ ผมต้อง reset ใหม่นะครับมาเมื่อต้อง reset ใหม่ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ พ่อแม่พี่น้องน้องๆนะครับน้องชายน้องสาวน้องครูนางช่างหำก็ ขออโหสิกรรมด้วยนะครับน้องๆน้องๆไม่นับถือพี่แล้วทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็อยู่กันไปครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ มีหน้าที่ทำไปเนาะ ส่วนพ่อผมก็ยังเข้มแข็งนะครับพ่อวรพลวงศ์คำเหลานะครับแม่กระเพราเราก็ยังเข้มแข็งวันนี้ท่านก็ทำกับข้าวครับทำอาหารขายที่ตลาดนัดชุมชนราชสำราญด้วยนะครับก็เชิญมาอุดหนุนครับ มาซื้อลาบปลาซื้อสมพักเสียนมายมุยเด้อนะครับในมื้อนี้ครับ เออ แม่ยมุยมีความสามารถขายสมพักเสียนขายของส่งลูกจบปริญญาตรีทั้งสามคนนะครับ เอ่อทรงสวัสดิ์วงคำเหลาช่างหามก็เป็นพนักงานข้าราชการการไฟฟ้า และวิสาหกิจนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนาะ ช่างหำครับ ก็มีลูกชายลูกสาวแล้วล่ะนะครับแต่งงานไปแล้ว ส่วนครูนางก็แต่งงานไปแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็ เป็นครูนะครับราชการครูสกรเหล่าเสือโก้ครับตอนนี้ย้ายมาแล้วเนาะ ย้ายมาจากบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราก็อยู่เหล่าเสือโก้นะครับสำหรับครูนางนะครับน้องสาวเนาะ ส่วนผมก็ยังโตเตโตเตนี่แหละนะครับเป็นลูกจ้าง อ่าเป็นจ้างเหมาบริการเป็นลูกจ้างเป็นคนโซโซเป็นคน ไม่มีอะไรเป็นคน เทาๆเป็นคนออกดำๆด้วยนะครับ อ่าเป็นคนไม่ดีเท่าไหร่นะนิสัยก็บางครั้งก็ไม่ดีนะครับ ก็ขออโหสิกรรมด้วยนะครับก็มีอะไรครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังครับบันทึกไว้เป็นการชะล้างเป็นการเคลียร์เป็นการ reset เป็นการเคลียร์ mindset อย่างที่บอกครับ เคลียร์จิตใต้สำนึกด้วยการพูดออกสื่อมวลชนพูดออกบอกจักรวาลเป็นพลังจักรวาลพลังกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับ ต่อไปก็คงจะมีเรื่องราวดีขึ้นมาครับ อย่างเมื่อวานก็มีโอกาสไปบริจาคโลหิตถวายองค์พระพันปีหลวงนะครับ ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันที่แปดในวันนี้ครับเนาะเมื่อวานวันที่เจ็ด พฤศจิกายนก็ไปถวายพระราชกุศลในการบริจาคโลหิตครั้งที่หกสิบเก้าแล้วนะครับเป็นบุญใหญ่นะครับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผมตลอดไปครับต่อไปขอให้การเงินการงานนะครับมั่นคงมั่งคงมั่งคั่งยั่งยืนครับให้เงินไหลนองทองไหลมาก็เงินเข้าบัญชีเยอะๆนะครับท่านที่ติดตามชมก็ขอให้เงินบัญชีเข้าเยอะเช่นกันครับให้การค้าการขายรุ่งเรืองราบรื่นครับ โดยเฉพาะผมก็มีคนอุปถัมภ์อุปถากหลายอยู่นะครับโดยเฉพาะท่านไทยทัพประดิษฐ์นะครับเศรษฐีจากดูไบครับนักธุรกิจจากดูไบเนาะลูกหลานราชมาเราท่านก็ดูแลผมตลอดนะครับก็กราบขอบพระคุณท่านไทยด้วยนะครับ ท่านไทยทัพประดิษฐ์นะครับ กับทางครอบครัวครับขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอบคุณท่านไทยด้วยนะครับผ่านไลฟ์สดครับแล้วก็ยังมี หน่วยงานอบต.ที่จ้างผมมาเป็น สิบสาม สิบสี่ ปีแล้วก็ขอบพระคุณท่านนายกอบต.ครับทุกท่านล่ะนะครับขอบพระคุณ ทางด้าน ญาติโยมขอบพระคุณทางด้านพ่อแม่พี่น้องที่ให้การดูแลมามุ้ยมาตลอดครับให้การสนับสนุนเนาะ บางอย่างอาจจะทำหน้าที่ได้ดีมากบางอาจจะทำหน้าที่ได้ดีพอสมควรอาจจะทำหน้าที่ได้ดี นะครับก็เป็นไปครับส่วนอะไรที่ผิดพลาดก็ขอเป็นอโหสิกรรมด้วยนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะล่วงเกินไม่มีเจตนาที่จะทำให้ผิดพลาดนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นการเงินตอนนี้ก็ฝืดเคืองมากครับมหามุ้ยเนาะ ก็ขอให้เปิดช่องทางการเงินครับต่อไปเนาะ ให้เปิดการเงินการงานมั่งคั่งมั่งคงมั่งยั่งยืนนะครับขอให้เปิดเส้นทางการเงินใหม่นะครับรีเซ็ต บูชาเงินเนาะให้เงินไหลนองทองไหลมาครับเนาะให้มีเงินมีทองมีลาภมีโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ เนาะ อ่ะสุดท้ายครับวันนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยครับบุญกุศลคุณงามความดีที่ข้าพเจ้าทำมาเพื่อสู่ความเหลา ได้ประพฤติปฏิบัติมาตลอดชีวิตครับบุญกุศลที่ ได้บริจาคโลหิตถวายองค์พระพันปีหลวงเมื่อวานนะครับวันที่เจ็ดที่ผ่านมา โปรดเป็นพระปัจจัยนิสัยหนุนส่งให้ข้าพเจ้าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ครับด้วยการคิดดีพูดดีทำดีไปที่ดีคบคนดีแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมีอายุวนะสุขภละ อายุนั้นขอให้อายุมั่นขวัญยืนวันนั้นขอให้ผิวพรรณผุดผ่องใส สุขนั้นขอให้สุขกายสบายใจพระนั้นขอให้พระมัยเข้มแข็งสมบูรณ์ จงมั่งมีสีสุขอยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุขอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยโชคลาภโชคดีมีชัยครับคนที่ติดตามชมไลฟ์สดชุดนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับมีโชคมีลาภเงินไหลนองทองเรามาเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิดดวงนะครับสิ่งไม่ดีที่ผ่านมาก็ขอให้ผ่านไปสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยเสนียดจัญไรก็หายไปครับมารอย่ามาต้อง ภัยอย่ามาพานมารอย่ามาต้องนะครับขอให้หายไปเหมือนน้ำดับไฟนะครับเนาะวันนี้ก็ ขออนุญาตจบไลฟ์สดแล้วครับโชคดีมีชัยครับสุขภาพแข็งแรงครับมีอายุวนะสุขภละ ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยโชคลาภตลอดไปครับโดยกับผมธรรมพิสุทธิ์ความเหลาครับมหามุ้ยครับสังกะรีวัดป่ามหาวัดบ้านลูกหลานคนอุบล ความอดทนเป็นที่หนึ่งลึกซึ้งเรื่องธรรมะกิเลสตัณหาเล็กน้อยถึงปานกลางครับจบไลฟ์สดแล้วครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับโชคดีมีความสุขร่ำรวยเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิดดวงเปิดเฮงนะครับร่ำรวยตลอดไปครับขอบคุณสวัสดีครับขอบคุณครับ